น้ำมือ
ไปบุญใส่อีก
จะมาหัวมันย่ำ
เมื่อโลดถ้าละเมื่อ โอ้ย จะมาอยู่ให้หยังเกาะ สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
วันนี้วันศีลค่ะ
ชานม โอน
อ่า โอ้ยมื้อนั้น มื้อนั้นนั่น
จะรับเวียดสิสอดไฟเอามึง มึงบ่เก่งก็ได้
ลูกไปแย่อันที่มาเฮ็ดเฮือนไปแย่ปั่นซั่นบ่ สองคนน่ะเด้
อืม
มันมาซื้อขนม นั่งเอ่อยืนพัดกะเพรา มันย่างมาโคสิเบิดหาโต มันแล่นมันบอกว่าอย่าแล่นอย่าแล่นเอิ้นแซมมามันจึงหยุด
ตกลงกูเลี้ยงม้าเนี่ยมันได้ประโยชน์หรือได้โทษวะ ฮะ พวก จากที่เป็นม้าสั้นสูงผมอยากเป็นม้าสั้นต่ำ หมาไม่รู้จักคุณ มีอิหยังแหน่
นี่ใส่ตัน
โอ้ยใส่ตาเราออกมาไว้กินเฮ้ยสะคอนไปย่ำใส่ตานเฮ้ย
นะ
เอสเอสน่ะก็ย่างบ่
อืม
หมูสไลด์เอาออกมา
อืมอันนั้นโอเคหนู
เอา เอามาเทนแต่กูซื้อนะ
อันนี้ค่ะ
ปลาหมึกเออปลาหมึกอันนั้นเนาะ ปลาอันนั้นปลาข้าว
ปลาน้อง
โอ้ยเอาออกมาปลาน้องนั่น บอกให้ให้ปอกน้อยมื้อกินมื้อนั่นก็บ่ให้มันเนาะ
ลูกไอ้ ปลาทูเบิร์ดเลยห่อเดียว
ตีนไก่ยัง
กินไก่ กินไก่ย่าง
ลูกชิ้น
ลูกชิ้นขนาดมากเอามาพวกน้อยๆเนาะ
ลูกชิ้นปลาเบิด
หืม
ชิ้นปลาหน่อยนะเบิดบ่
เหลืออยู่
อืม
เด้น่ะ
อะไรยอ
เหลือสองห่อลูกชิ้นปลาหน่อยนะ
ทำตอนนี้ไหมยังอ่ะ
เออนี่นี่ เนี่ย
อันนี้ต้องเอาไปลวกชุบ
นี่ใส่ตันนะเฮ้ย
ไม่ใช้เฮ็ดได้ค่ะเออ
นี่ย่อบ่นี่นะ
ย่อ
เอาไว้
ไม่ใส่พริกแดงมีบ่
อืมน่ะ
พริกแดงใช่
จะอืดบ่ผิดแดงนะสะคอน ตอนนี้มันก็เจ๊งอยู่หันเห็นบ่ ใครซื้อกาแฟนี่เนี่ยกาแฟนี่ใครซื้อ
เพราะลุงเทนยังไม่จ่ายเงินเลย
แล้วมึงอะจ่ายยังสะคอน
ยัง
พวกสูนี่กูจะเจ๊งพวกพวกมึงนี่แหละ
เงินยังไม่ออก
กูไม่ไหวจริงๆเก้าโมงสิบโมงจังหาปลามากินตื่นสมาจะพากันเหตุยังอยู่
เออ
มันนู่นเลยลูกปลาน่ะปล่อยแต่ปีแล้วนี่
ลูกมันเรียกว่าปล่อยไปแล้วมันบ่ใหญ่
โอ้ยกะอีโต้ปล่อยตั้งแต่ปีแล้วนี่แหละ โอ้ย
ปวดโพเนาะ ยังสับใหญ่ขึ้นน้อยเดียว
เสร็จยังการ หือ
น้ำอะไรน้ำร้อนแล้วนี่
หือ เสร็จยัง
ยังไง
ยำใส่ตาลนะเฮ้ยเอาใส่ตาลไปลวกเฮ้ย ผักบงเก็บมาตาสาย ผักขะแยะ ผักตังสาย ล่าสุดไฟดับพี่น้องเอ้ยกันไอติมกูละลายนี่จะเห็นได้ได้อ้วน เอามาไว้ยังในตู้เย็นเนี่ยฮะ โอ้ยใบกระท่อม กูได้มาเคี่ยวนี่
เนี่ยโหแกงกิโลด
น้ำก็ไม่มี
นั่งกระเดีย
ป้าตัวตัวสีแกงเป็นกระซาบบ่เฮ้ย สาครคำมึงเมื่อบ้านมาแต่เว้นหน่อยเด้อ ไปแต่เว้นเผื่อสิฮอด ฮอดค่ำฮอดมืดแล้วก็ ตากูสิบอด
สามโมงนะมาเด้อบ่มี
ขับรถไปแล้วก็ ไปประมาณห้าโมงนี่ ห้าโมงมันก็ค่ำแล้วเนาะเฮ้ย
อืม
ห้าโมงหกโมงหอดพอดี
เออ
อืม
ไปกลางคืนแล้วก็โอ้ยสาย ไฟโหลดบ่แม่นหยังดอก รำคาญไฟโหลด
บ่หกโมงสมองก็บ่ได้มืด
มันแหย่ใส่ตา
อืม
ไปทำน้ำยำ
ไปแต่เวียงแต่เว้น มันจั่งสิได้เห็นนั่นเห็นนี่ ไปแต่ละเทื่อน่ะฮอด บ่ได้เห็นอิสัง ของบ่ได้เลาะ คันสิเลาะไปก็ย้านเหยียบขี้เฮ้ย
อืม
ว่าพื้นไปบุญพี่น้องเอ๋ย เนาะ มันก็ปกติอยู่แล้วเนาะ
อืม
ห้องน้ำมันมันมันบ่เพียงพอดอก
แม่นแล้ว
อืม คันสิไปมั่วซั่วก็ย้านถูกเหยียบขี้หยังวะ บ่เคยมาแล้วได้ บุญเดือนหิน
อืม
ย่างผ่าทุ่งนามาบัดนี้จั่งว่ามาเหยียบขี้ จักแม่นซาด ขี้เด้กองห่าวหัวนี่ <laughs> จักแม่น จักแม่นมึงตั้งใจเบ่งคัก ไตเน่ามึงเอ๋ย
มีมีเธอ
สะแตกไปบุญแล้วก็ไปสะแตกสะแตกอิ่มแล้วก็ขี้
บ่มีเธอเบ่งมาเบิด
อืมมีเท่าใดมึงคือสิเบ่งออกมาเบิดในท้องในไส้มึงน่ะ เป็นตาหน่าย แกงปูนี่เด้อเฮ้ยใส่ พี่น้องอันนี้นะบ้านข้อยบ่ได้กินนะแมงอันนี้นะ อันที่ว่าซุมเจ้าว่าแมงมันนะ ข้อยข้อยย้านมันตอดซ้ำ อยู่ไทยน่ะกินเซยเด้อเฮ้ย
แม่ยังเฮ้ย
นี่เด้เขาเจ้าว่าแมงมัน
แม่งกดตรงอันนี้
แมงก้นโตดแมงก้นโตดน่ะเด้
อืม กินได้อันบอก
เจ้าละย้านเบ้อ ว่าสิมาส่งบักอ้วนแหล้วมื้อนี้ แม่มันคิดฮอดแรง เตรียมตัวเอื้อน อ้วนเอ้ยไปเก็บเสื้อผ้าลูก เมื่อ มึงอย่าอยู่เลย อิหยังสัตว์ตัวนี้นะ
ดูให้ดำ พากับเจนาแดงนะ ของเจนาแดงทั้งเบิดเลยเนี่ยนะอืม
เออเวลาจะเอามาปลูกคนสิสอยัง
เดี๋ยวดอกไม้นาง
เออ ดอกไม้ก็มาปลูกคือกัน
อันนี้ผู้ใหญ่ใจะดีซื้อปีกให้จะไปให้นางอีก
อืม
ดอกไม้ก็มีจะไปเก็บมาห้องนางมาบูชา
อ้าว
นี่พักกับห้องนางนะ
อืม
นางบไดห่วงเจนาแดงนะ
อืม
บูดเน่า
กินแต่มะม่วงสองหน่วยนี่ได้ข่อยนี่ แกงสลัดผักขานะคือว่าเป็นผักขาเหมือนนะบ่ ราคาเอาได้เคยด มันปุ่งอยู่
โอ้กูย่านมาผิดเด้หนาวมึง กลัวมากเลย อะไรวะอยู่ในครัวเนี่ยทำไมคนเยอะจัง ฮะ ลูกค้าเข้าร้านเยอะเหรอ จะทำกับข้าวขายใช่ไหม
ไม่ได้ขายก็เลยจะทำกินเอง
ในไซส์ว่าสิหุงข่าวยังไม่ได้หุงมานี่ จบคันลูกค้ามาสั่งกัน
ไฟดับ
จบ จบอยู่ตรงนั้น
ไม่เจออุตส่าห์ว่าใส่จ้างของไพ่ดับ
อืม
เป็นแม่จ่อยห้าเม่นจ้ะ
ตาดองเจดำคือกี่โหลดงามใช่ปะ
ไหนเฮ้ย
ตาดองตัวเฮ้ย
จะลองใช้เฮ้ย
มีดองเดียวอะไรเฮ้ย ที่มันหมั่งมาหล่อแถวนี้นั่น เอ้า <coughs> บังอ้วน เอาเฮ้ยมันอย่างไม่ใช่แล้วเฮ้ย หึ อ้วน
มันย่างเมื่อแล้ว
ไอติมที่กูแส่ไว้ละลายเบิดนะเนาะ แต่หนาวมึงเอ้ย น้ำแข็งกูบไดย่างนะเฮ้ย <laughs> ลงน้ำแข็งเต็มถัง
อืม
อืม สรุปแล้วสิแกงหน่อไม้กินตอนเช้านี่เนาะเฮ้ยเนาะ
อืม
โอเคเฮ้ยแกงเฮ้ย แกงโลด
ไปกระดูกม้วนหน่อยให้ดำ
ตัวสิแกงหน่อไม้ใส่อันกุ้งเองวะเฮ้ย
อืม
จะทำอะไรกินเนี่ยพี่นก
นี่จะทอดย่างทอดกรอบ
ทั้งทอดทั้งย่างทั้งปิ้ง
ทั้งยำ ทั้งแกง
วันนี้ครัวเดือดมากวันนี้ ครัวบ้านสีเขียวก็ร้างละ อันนี้กระเป๋ามึงใช่ไหมสะพร กระเป๋าขาด
น้ำก็มีนะ
โอ้ยผู้ใดกับบริจาคกระเป๋าให้บ่าวมีเนี่ยพี่น้อง
ใช้เปลืองมากเดือนละใบ สมบัติเยอะ
แต่เปลืองจริงๆขนาดของไทยยังเจ๊งเลยนี่ มึงสิไปเซ็นเอายังอีกของกูนะ
ไม่ได้เซ็นเอาฟรี
น่ะ
เพราะที่ครัวไม่มี
เฮ้ย ไปสิซื้อกระเทียมนี่
ไม่มีเพราะว่าทำให้มันกิน
กูบ่ได้กินผู้เดียวสักคน
นี่ยังอันนี้หมูบอเสียไม่เห็นยัง
โมโห ใส่ตั้นนี่ทางหม้อขึ้นท้อนลวกนั่น
มันยังแข็งบ่มันแข็งก็เอาไปแช่โอ้ยหมอปู
เอาทาง
เอาเอาเขาเนี่ยเคยล่ะ
โอ้ยนอสู
ไปแช่ก็ได้บ่มีน้ำมันแช่
มันหมดหน้ามันก็จะว่าอะไร
เจ๋ง
<coughs> โซลาร์เซลล์พุ่นเฮ้ยไปหิวเอา
ไป
อยู่น้องพุ่น อิหยังอันนั้นนะ ปูดอง
ของมันเน่าหมดแล้วของในตู้
มาบริเนาได้ปูดองมันก็โน่นถึงได้
อืม <laughs> มึงก็ว่าไปมั่วมึงนี่มึงมันมั่ว มึงนี่ พี่น้องเอ้ยสิยามใส่ตาลอะไรก็ยามเฮ็ดตั้งแต่งานศพอันพ่อบ่าวขวัญพู้อันนี้นะ ผ่านไปเป็นเดือน มากินนำกันเด้อพี่น้องจะกินหยัง สงสัยสิได้กินแกงหน่อไม้ให้ละลักๆก็ได้ สาวไทยมึงเห็นยังสาวไทย
น้องเองมันตายเลย
อันยังตาย
น้องก็เลิกบักชาไทย
เอา
มาหน่อย
หมาตัวใดเดี๋ยวนี้
มาหน่อยเอง
อืม
อันนี้เอาไว้ล่างที่ตรงนี้ มันเละเลย
หากินอย่างเดียวพี่น้อง คือสิบ่แล้วง่ายดอก
น่าใช้ยานางนะเฮ้ย
อาหารสดอาหารเสร็จ ฝากมาซื้อเด้อพี่น้องเด้อไฟดับดูๆนี่เขาว่ามันเน่าแม่นบ่เฮ้ย แหมมึง
แนะนำให้มึงซื้อเครื่องปั้นไฟ
มึงไม่ต้องวาวสะคอน
โม่ใช้ยานางนะเฮ้ย
แค่นี้กูก็จะ นั่นอยู่แล้วนี่
ตัวเองเย็นยังสูง